ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ มาดิวิชั่น3กันอีกเหมือนเดิม ยังไม่ขึ้นสักทีทุกคน โอ้โหแล้วแต้มมันพอๆกับแต้มเราเลยนะ 3,000 กว่านี้ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะ แบบนี้น่าจะพอสู้ได้อยู่ การเลือกสีเสื้อเนี่ยสำคัญมาก ทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วโอ้โหสัตว์บิทเคอร์เลอร์ก็มาวะ เจอเทพเจ้าซอนวะทุกคน ซอนล่างในนี้บอกเลยว่าเป็นซอนล่างที่โหดที่สุดแล้วนะ ลืมดูตัวสำรอง บิทเคอร์เลอร์จัดเต็ม แพ็คนี้นี่เป็นแพ็คบิทเคอร์เลอร์3ตัวที่โหดจัดนะทุกคน น่าจะเป็นแพ็คบิทเคอร์เลอร์แพ็คแรกนะผมว่านะที่เข้ามาในเกมอะไอ้3ตัวนี้แม่งโหดจัดเลยทุกคน ปั่นอย่างโกงอะแต่เราไม่หวั่นนะ เรามีเมสซี่บิทเคอร์เลอร์อยู่เหมือนกัน มาเลยทุกคน อยากจะรู้เหมือนกันว่าเทพเจ้า3บิทเคอร์เลอร์นี่มันจะสู้เมสซี่เราได้เปล่า แทงไป เนสต้าแล้วบิดแต่ง อันนี้บิดแต่งนะทุกคนไม่ใช่บิดแท้นะ วันทู มาที่เนสต้าโดนชนกระเด็นเลย เฮ้ย เก็บได้ มาดิ ม้วน บิดแต่ง แม่งไม่ได้ว่ะ อันนี้มันรู้ทันละอุ้ยโหเราโยนมาอย่างนี้เหรอ สวยหน่อยเออ นี่แหละ ข้อดีของหน่อยเอออุ้ย โอ้โห โล่งเลย ชิบปลายแล้วทุกคน สวยโรดี มันลงมาต่ำเหมือนกันนะโรดีเนี่ย ลงมายันล่างนะดูดิ เจ็บคอว่ะ เสียงจะแหบๆนิดนึง ทิ้งไปก่อน ทิ้งไปก่อน เราต้องพาบอลขึ้นมาให้ถึงแนวหน้าให้ได้นะ แล้วค่อยตั้งเกมกันใหม่ ไม่ให้มึงยิงหรอก นี่ไงสวย วันทู อุ้ย โอ้โห จ่ายย้อนหลัง เคลียร์ไปก่อน แล้วไม่ได้บอลเลยวะอุ้ย โอ้โห สอน เราอย่าให้มันได้ปั้นนะ ไม่งั้นนี่อันตราย ชิบหาย ลาอูน ดีนะมันไม่มีบิทเคอร์เลอร์ ถ้ามันมีบิทเคอร์เลอร์นี่ มันน่าจะปั้นระยะนี้ไปแล้วนะ เคลียร์ทิ้งไปก่อน สวย แทงไม่ดี จิ้มไม่ดี บิยากูยังไงอะ โอ้โหชนเสาได้ไงวะ เอ๊ะระยะนี้แม่งพลาดเฉย จะหักปั้นก็กลัวจะไม่ทันนะเมื่อกี้ เมสซี่ โอ้โหบิทเคอร์เลอร์ อย่าประมาทบิทเคอร์เลอร์เมสซี่กูเชียว โหสวยจัดลงนี้ หมุนตัวทีหนึ่งแล้วก็บิทเคอร์เลอร์นะทุกคน เป็นยังไงครับ ซอนนี่ยังไม่มีโอกาสได้บิดเลยนะ เพราะเราบังมันไปหมดแล้ว แล้วมันเหมือนจะส่วนคืน Fighting Spirit ทำงานมันเนี่ย ซอนมันได้ปั่นเลยวะทุกคน จิ้มไปก่อน วันทู อุ้ยทันไหมเนี่ย ใจไม่ดี สวยโรดี้ ช่วยได้เยอะนะโรดี้นี่ ฟาวอีก มันไม่น่าฟาวนะเนี่ย แต่ฟาวก็ดีนะ ถ้าไม่ฟาวมันน่าจะหลุดไปยิงเราได้เมื่อกี้ ระยะนี้มันก็ไกลเกินนะ ถ้าเข้าก็เหลือเชื่อแล้ว นี่ไง บอกแล้วระยะนี้มันไกลเกิน เอา เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห เคลียร์ไม่ขาด แม่งเอ้ย น่าจะบึ้มทิ้งไปเลยนะเมื่อกี้ ยังจะห่วงบอลไปเล่นสั้นอีก ไม่น่าเลยวะทุกคน โดนตีเสมอเลย ใจไม่ดี สวย โอ้โห ไม่ทันเวลา ครึ่งแรกนี้ต้องเอาจริงแหละ รู้สึกว่าครึ่งแรกเกมมันดูตันๆยังไงก็ไม่รู้นะ ต้องมาตั้งแท็กติกใหม่อะ บังงอน บังบิทเคอร์เลอร์มันไว้สองตัว อย่าให้มันได้เกิด โอเคทุกคน รู้สึกว่ากองกลางเรามันไม่ค่อยบุกนะ ต้องตั้งให้มันบุกหน่อย อุ้ยโอ้โหใจอย่างนี้ สวยดี มีเคอร์เลอร์กู เมตรโอ้โหแม่ช้า ชาร์จนานไปหน่อยเมื่อกี้ ยกไป อุ้ยโอ้โหหลุดเดียว สู้ไว้หน่อยเออ เดอะแบกนะหน่อยเออเนี่ย มาดิ วันทู บิยา โชว์หน่อยบิยา เต็มคอดิ โอ้โห สัตว์แมงเข้าได้ไงวะ สวยจัดลูกนี้ มันไม่มีใครเข้ามาแย่งเลยนะเมื่อกี้ มันคิดว่าเราจะส่งนะ มันเลยแมทอัพรอ แต่เราคิดลึกกว่านั้น เลยรอดม่วงแม่งเลย เรียบร้อยดิ มาเราขึ้นนำแล้วนี่ต้องใจเย็นๆ ไม่รีบนะนำแล้ว ค่อยๆนวดไป เดี๋ยวมันจะทะลุช่องเอง นี่ไงช่องกูพูดปุ๊บมาปั๊บ นี่มัน ค่า balance มันน้อยไปหน่อย ใจเย็น เริ่มลนแล้วต้องยกก่อนนะ เมื่อกี้ลนจริง เดี๋ยวโดนนวดว่ามันได้บอลเลย เขี่ยทิ้งแม่งเลยนี่ <laughs> งงดีนัก เพื่อความปลอดภัย คิดอะไรไม่ออกก็เขี่ยทิ้งได้เลย แล้วเสียงเครื่องบินมาวะโห เข้าไมค์กูอีก อุ้ย เขี่ยทิ้งดิ สัตว์ กูจะโดนวะ น้อยเออเรานี่ออกมาตัดบอลหลายรอบแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วมันได้เวลาแล้วแหละ super sub ต้องทำงานแล้ว บาติสตูตาไป ใครดีวะ ไม่ work วะ ตั้งแท็กติกก่อนนะคน แล้วฝั่งมันไม่เปลี่ยนตัววะ มันยังมั่นใจสอนอยู่นะ ไม่เปลี่ยนตัวอย่างนี้บอกเลย ครึ่งหลังมึงวิ่งไม่ไหวแน่ สัตว์เลย เกือบโดนบิทเคอร์เลอร์เลย เห็ดไหม มาดิ โอกาสสุดท้ายของกู โยน มุมมันไม่ดีนะ กลับมาตั้งเกมกันใหม่ ใจเย็น โอ้โห ลำนาไอสัตว์เลย รู้ทั้งรู้ยังจะส่งอีก สวย โอ้โห แทงไม่ได้ดูเลย จิ้มไม่ดี อย่าให้ออก <laughs> สัตว์เลยเตะออกเอง กูจะรั่วเลย เออ ต้องอย่างนี้ นี่ไง โอ้โห สวยจัดลูกนี้แทงมา จูด จูด เรียบร้อย ไม่พลาดทางนี้ คิดถูกแล้วที่เอาจูดลงมา มันห้าช่องดีนะ แล้วมันจบสกอร์ได้เอง สามเมล็ดวะ แบบนี้ชนะขาดนะทางเนี้ย อุ้ย ลูกที่สี่มาไหม ลูกที่สี่ อุ้ย โอ้โห ลูกที่สี่กู แม่งเซฟใช่ โห แล้วจานเป้าเลยวะ เอ้ย ลูกที่สี่แม่งไม่มาวะ เราโดนไปสามเมล็ดนะตอนนี้ ดูแต้มเลยขึ้นเท่าไหร่ สัก40แต้ม 39อ่ะ โอ้โห ก็ยังดี ก็ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ